ศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือทอดคิดถึงเตือนใจเอาว่อนใจให้หมอลำใจเกินร้อยได้มาสมโภชในค่ำคืนนี้ครับได้กลับมารับใส่พี่น้องขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการท่านประธานท่านรอง
พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องไป นี่คืองานเลี้ยงจัตุรัสครับ
และก็คณะกรรมการผู้
คนหลายคักหลายแน่
บุคคลสำคัญทุกทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และก็ขอบพระคุณพี่ชายของผมด้วยนะครับ ท่านนายกสมนิตที่พยายามผลักดันให้หมอลำใจเกินร้อยได้มาทุกๆปีนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วบ่ได้มาแต่ว่าปีนี้พิเศษ ได้ภรรยาผมมาพร้อม เสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการจัดงานศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาดังๆแน่ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแบบฟรีๆ
คนหลายคักอยู่ดีพี่น้อง
อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นความผูกพันและก็ความคุ้นเคย เพราะว่าหมอลำใจเกินร้อยนี่เข้ามาเป็นประจำทุกปี อันที่จริงแล้วบอกว่าจะเป็นสัญญาใจที่ผูกขาดไปตลอด แต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องกราบขอโทษ เพราะว่าบ่ได้แจ้งผู้จัดการ
ค่ะ
คิวงานก็เลยบ่ได้กัน แต่ว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าปีนี้ได้เมียมานั่ไทยอยู่
เอามาแก่นาบ่
อันคุณผู้ชมอยู่หน้าห้านจะว่าสิไข่บ่ไข่นี่แต่ว่าข่อยนี่มีแห้งมีแห้ง เดือนนี้ได้พ่อกันสามมือ
มันก็มีแห้งน้ำนานา
ครับ
จ้า
มีความสุข
มีความสุขเพราะว่าได้เห็นหมู่คุ้มเด้
เฮ้ย แต่ของก็สิมีแห้ง
ครับ
คุ้มอยู่ว่าเพราะว่าเห็นอยู่ทั้งเวทีเดียวกันนี่คุ้มอยู่นะคะมาเธอเดียวได้พอสองคนเลย
กันสองคนแหละเนาะ
ครับ
ค่ะ
รายการรายงานในมีโอกาสฝากผลงานไว้เก้าปีของหมอลำใจเกินร้อยสั่งสรรค์งานโชว์อัปเดตในทุกๆมิติบ่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง production และก็รูปแบบการแสดงนะครับ เพื่อตอบบุญแทนคุณพี่น้องสำหรับพี่น้องชาวจัตุรัสพี่น้องชัยภูมิให้การสนับสนุนโดยดีมาโดยตลอด และช่วงนี้นะครับผมมีอย่างตอบแทนคุณแอนอรดีมาแล้ว สามสิบผลงานเพลงกับแอนอรดีช่วงนี้
อย่าว่า
เอาโดนๆมากอะห้องไงพี่น้องหลายๆแน่
นี่ บอนึกว่าสิหาสีผลงานซะเด้เตรียมมาไว้แล้วบอกอาจารย์นักดนตรีว่าหาสีเรื่องมือนี่
สิบในล่ำหอดหาโมงแรงคุณพ่อ
เศร้าอยู่บ่
บ่เปล่า
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องมาหลายๆมื้อนี้บ่ต่ำกว่าหกเจ็ดพันคนอาจจะมีผู้อยู่สอดแจ้งบ่
มี
ใส่ผู้ใดที่อยู่สอดแจ้งครับบอยแอนยกมือสูงๆเลยครับ มื้อนี้บ่ให้เมื่อเด้อเดี๋ยวช่วงนี้ม่วนไปกับเมดเล่แอนอรดีอีกช่วงหนึ่งครับ
ค่ะ